เย้ถึงสักทีนะคะทุกคน โอเค ว้าว ไปนอนนะคะทุกคนแล้วก่อนที่ห้องจะรกมาก ขออนุญาตทำอ่า room tour ก่อนแล้วกันเนาะ เพชรก็ยังไม่ได้เห็นวิวเหมือนกันนะคะ โอเค ได้อยู่ โต๊ะทำงานสวยมาก ตู้เสื้อผ้าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ เย้ โอเค ไปนอนจริงๆละ เย้หนึ่งวันในเวกัสนะคะ วันนี้เพชรก็จะไปอีเวนต์นะคะ เป็นอีเวนต์สำหรับคนเอเชียเพื่อคนเอเชียเท่านั้นเลยในอเมริกานะคะ เขาชื่อว่า Asian Hustle Network Group นะคะ แล้วก็อีเวนต์เนี่ยที่เพชรกำลังจะไปชื่อว่า Uplifted ซึ่งมันก็มีหลายเวิร์กช็อปมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้านอาหารยังไงให้ปังนะคะ หรือว่าทำโซเชียลมีเดียยังไง หรือว่าจะเป็นการหาเงินยังไงใน realestate วิธีการแบบ raise funds อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเพชรพาไปดูจ้า โลทุกคนกำลังไปอีเวนต์แล้วนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เพชรลืมเล่าให้ฟังว่าเพชรไปเช่ารถใช่ไหมแล้วเพชรมาถึงดึกมากเลยห้าทุ่มครึ่ง แล้วบังเอิญมันไม่มีรถจ้า ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับโรงแรม แล้ววันนี้ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะ cancel ดีไหม เราต้องใช้รถหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็คิดว่าไม่ต้องใช้มั้งแล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนใจอะไรเงี้ยก็เลยเออลองไปเช็คดูว่ามันมีรถหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะ cancel แล้วก็ปรากฏว่ามีรถโอเคก็เลยตอนนี้ทุกคน Industrial Event Space นะคะกำลังจะเดินเข้าไปถ้าเกิดว่าคนไทยที่ไหนก็ตามที่อยากจะจัดอีเวนต์นะเพชรก็แนะนำให้ใช้ Industrial เพราะว่าเพชรไปในหลาย ๆ รัฐ ทุกคนก็จัดที่ Industrial กันหมด แล้วก็พื้นที่เขาก็ดีมากเลย จะทำเป็น wedding ก็ได้ จะทำเป็นจัดสัมมนาอะไรก็ได้นะคะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะเนี่ย แต่ซ้อมไว้ก่อน
So if you do anything, you are likely coming from one side, regardless of how centrist you believe yourself. Whenever I go to anything or whatever, I would love to go to Met Gala. If it's been offered, it would be amazing. Wow. But why not just build your own?
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ร้านวิระไทยนะคะ อาหารอร่อยมากเวอร์เลย แล้วก็คุณมาร์ตินใจดีมากเลยที่แบบสารเลี้ยงอาหารด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณมาร์ตินเขาเป็น
อยู่ที่ ลาสเวกัส
ลาสเวกัส Realtor นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้ออยากจะขายนะคะ หรืออยากจะลงทุนบ้านในลาสเวกัสก็ต้องติดต่อคุณมา
Programming coming up.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของอีเวนต์นะคะ วันนี้มีอะไรดีๆหลายอย่างมากเลยที่เพชรอยากจะโชว์ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำให้เพชรได้รับรางวัลนี้นะคะ รางวัลนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่เพชรได้ช่วยเหลือหลายๆคนในการให้เขาได้มีบ้านเป็นของตัวเองในอเมริกานะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าการกู้บ้านในอเมริกาถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ก็หมายความว่าจะเข้าใจได้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากแล้วค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเอกสารเยอะนะคะ และสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยเยอะมากเพราะว่าเราเป็นหนี้เยอะอาจจะเป็นหนี้ใหญ่ที่สุดในแบบในชีวิตเลยก็ได้ แล้วก็ติดตัวเราไปอีกตั้งสามสิบปีใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเราอยากจะเอาหนี้นี้ออกไป ไม่ใช่ว่าเราจะขายบ้านได้เลย หรือว่าเราแค่จะทำรีไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นการได้รับความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยคือ สำคัญมากๆนะคะ มันก็ไม่ได้มีใครออกมาทำตรงนี้เยอะเนาะ หลายคนจะถามว่าอ๋อเนี่ยทำวิดีโออย่างเงี้ยได้ลูกค้าเยอะไหม จริงๆนะตรงนั้นอ่ะไม่ต้องไปสนใจเลยนะ สิ่งที่คุณสนใจคือคุณได้ความรู้ไปเยอะหรือเปล่านะคะ เพชรก็ยังจะเป็นกระบอกเสียงต่อไปนะคะว่า เฮ้ยการกู้บ้านอย่างที่ถูกวิธีทำยังไงทำยังไงให้เราไม่ได้แบบว่า house poor หรือว่าซื้อบ้านปุ๊บแล้วเราไม่เหลืออะไรเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลายๆวิดีโอเพชรก็จะพูดถึงว่าแบบถ้าเกิดว่าอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้ซื้อบ้านในอเมริกาคอมเมนต์มาได้เลย